สวัสดีครับอยู่ผมนุร้อยเอ็ด channel ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาชมตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ อ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรทพุทธคุณนะครับผม งวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม อ่ะงวดนี้ผมก็ไม่ได้เดินทางไปที่อาสมฤาษีเณรทพุทธคุณนะครับผมแต่ก็ยังมีตัวเลขนะครับมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมไปดูกันนะครับว่าตัวเลขในอ่างน้ำมนต์มีตัวไหนบ้างแล้วก็ผมชอบตัวไหนบ้างนะครับผมเพื่อถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาจับคู่กันดูนะครับว่าใครชอบตัวไหนบ้างผมชอบตัวไหนบ้างนะครับผมหรือว่าใคร ถูกใจตัวไหนนะครับผมก็เอาไปโยงจับคู่กันได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับผมตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ก็จะมีหกตัวด้วยกันนะครับผมก็จะมีตัวเลข ตัวนี้เป็น สี่นะครับผม ศูนย์ ห้านะครับผม แล้วก็ สามนะครับผม หก กับเก้าตัวด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้ เป็นหนึ่งก็ได้นะครับเป็นเจ็ดก็ได้นะครับผม ก็ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ก็จะมี สี่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หรือเก้า หนึ่งหรือหก หนึ่งหรือหก เจ็ดนะครับผม ก็ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ก็ ใครชอบตัวไหนก็จับคู่กันดูได้นะครับผม สำหรับ ผมนะครับผมก็จะชอบตัวเลข ชอบสี่ครับ เขาว่างวดนี้ ศูนย์มาอีกแน่นะครับผม นี่เลยครับผม สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผม สวยงดงามนะครับ หรือจะเป็นนี้ก็ได้ครับผม อันนี้ตามที่ผมชอบนะครับ สี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ สี่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสี่ประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ก็จะมี เท่านี้นะครับผม หกตัวด้วยกันสวยๆตัวแดงๆเลยนะครับผม งวดนี้งวดวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เฮงๆรวยๆครับผม